ดีจ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกคนจ้าจ้ะมื้อนี้อีแหล่น้อยก็อยู่นี่จ้ะ ขนส่งสระบุรีหรือ บ.ข.ส.จ้ะพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกคนจ้านี่จ้ะมารอรถมาอีแหล่น้อยมาหาซื้อกับข้าวจ้ะรอรถกลับเนาะจ้ะเนาะ นี่แหละจ้ะบรรยากาศรถหัวหินโคราชหัวหินก็ออกไปแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกคนจ้ะ เหลือแต่นครราชสีมาแล้วก็เชียงใหม่เนาะจ้ะเนาะนี่จ้ะรถเยอะแยะเนาะจ้ะแม่พี่น้องจ้ะ รถเข้ากรุงเทพช่วงนี้ก็บ่แออัดปานใดจ้ะพุ่นจะมาสิแออัดประมาณช่วงวันที่8วันที่9เนาะจ้ะเนาะ ช่วงคนสิกลับบ้านจ้ะพี่น้องจ้ะช่วงนี้ก็บ่ค่อยแออัดปานใดจ้ะก็พอวิ่งได้เนาะจ้ะเนาะ อันนี้หัวหิน นครราชสีมาจ้ะพี่น้องจ๋า เพิ่นทันได้ออกจ้ะเพิ่นจอดรอเวลาหรือรอคนอยู่เนาะจ้ะเนาะ จ้าอีแหล่น้อยมาสวัสดียามเที่ยง มาสวัสดีพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกคนเด้อจ้ะ นี่ล่ะจ้าบรรยากาศที่นี่ บ.ข.ส. นะจ๊ะนะพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาทุกคน รถก็สิเยอะแยะจะสายไผสายมันอันนั้นสระบุรีปราจีน สระบุรีสุพรรณนะจ๊ะเนาะ ไปทางสุพรรณอ่างทอง แล้วก็ขยายไปเรื่อยๆจะบางปะบงยางปะมานะจ๊ะเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋า ก็แล้วแต่คันใดสิไปนะจ๊ะเนาะ โอ้ยอีแหล่น้อยง่วงนอน รถเพิ่นออกเลยจ้ะ อีแหล่น้อยมาจองรถก็จองยากยากจ้ะพี่น้องจ้ะวันที่10นี่บ่มีดอก คนเต็มหมดจ้ะ อีแหล่น้อยได้มื้อวันที่11จ้ะพี่น้องจ๋าบ่ได้บอกหวยเด้อบ่ได้ใบหวยเด้อ อีแหล่น้อย รอออกวันที่11